เยอะแบบใดดอก เยอะ
หอย เยอะ โอ้ โอ้ไม่บุดด้าอ่ะ งั้น ไม่เคยมันเก็บยังไงอ่ะ
ที่พิกัดใหม่แล้วนะทีเนี้ย
อันนี้พิกัดใหม่ใช่ไหมบอกใครไม่ได้เนาะ ตรงเนี้ยห้ามบอกใครนะจ๊ะตรงนี้มาหา ที่หาหอยแมงภู่ใหม่ห้ามบอกใคร ห้ามบอกใคร เก็บยังไงอะน้องเล็ก เขาดึงใช่ไหม
ง่วงมันหอยจูบเลยระวัง
เหมือนหอยจูบหอยจูบพี่ก็ไม่เคยพอโตขึ้นมาแม่ก็ส่งเรียนรามที่กรุงเทพเลยอ่ะ ทำอย่างนี้เหรอ
ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะ
มันจะกัดเราไหมอ่ะ
ระวังมันต่อพี่นะ
ตอดอีปีเหรอปูหนีบอีปีอีปี
อุ้ยมีตัวใหญ่กว่านี้นะข้างบนทางนู้นอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บวันไหนอ่ะ
ขอดูหน่อย
ถ้ากลับมาจากไทยก่อน
มึงสู้กูเหรอหนูสู้แม่เหรอ หนูสู้แม่เหรอคะลืมไปว่าเปิดกล้องอยู่อ่ะ <laughs> สู้แม่เหรอคะลูก
ไม่สุกกูบ้าฮะ
มึงสู้กูบ่ฮะ มันหนีบเอ้ยล่ะแต่ว่าบ่เจ็บดอก ปูหนีบอีปีอีปี
ยำมันทำไม ยำมันทำไม
บางคนกินได้อีหลีได้โตก็กินบ่แม่นเตะ
งอหนูว่ากินดิ
คิดพ่อพวกพี่มาลากับอัน พี่น้อยแหมน้อยอาบาลากินน่ะ จักซี่แล้วล่ะดึงคา
ยำกรุบเลยบ่
แล้วก็อันคุยก็ตำบังฮุงแหมพี่มาลากับไอ้น้อยแหมกับเพิ่นก็ขี้ไล่ก็ว่าแล้วเพิ่นก็กินได้เนาะ
โอ๊ยโทษค่ะ
โทษได้จ้ะพี่มาลาไอ้น้อยเอ้ยโทษได้ล่ะคือเอ้ยแบบงามน่ะสาวบึงกาฬคนงามเฮ็ดบ่ได้ แต่ถ้าตำใส่บักขามน้อยเอ้ยมีอีกบ่ <laughs> ตำสดๆใส่บักขามน้อยไหมล่ะ
ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่เคยกินใช่ไหมอาหารพื้นเมือง
ตอดเพื่อน รักว่าเจ็บไร เอาบ่มันเผ็ดเผ็ดเลยมัน
ไปมึงไปมึงไปล่ะ อุ้ยปราสาทมืดตัวเห็นว่านั่น
มันตัวเล็กตรงนั้นน่ะ
ไม่ตัวใหญ่ก็มี
เราม่นเข้าไปสิม่นหลมไหม
ไม่เอายาน
ม่นหลมไหม
อย่าอุ้ยน่าเกลียดมากมนหลบไหมวะสั้นอุ้ยล่ะไม่ได้เอาไฟสายมาเนาะพี่น้องเห็นว่าอีหยังคุณน่ะ อีหยังค้านออกมานางพีตัวเห็นมากล้วยมันจะค้านออกมาสิแหละเนี่ย ปูตี้เอามาละเอามาป้าเดี๋ยวปูที่ตำหุงพร้อมละย่านตัวที่เฝ้าเคลียร์ลงเลย
นี่แหละหนูจับเล่นน่ะหนูพาลูกจับเล่น
อ๋อ ที่ กินเล่นวะล่ะ
ได้ เอามาไปชุบแป้ง
เอาไปชุบแป้งทอดกรอบ
ทอดกรอบ เออแซ่บอยู่เด้
คิดยุบหน้าตาคือตัวต้องกินได้
กินโบ๊ะเปลี่ยนนั่นสั่งกินดีกว่า
ที่อย่างอื่นกิน
ก็เลยเอามาลอง
ที่อย่างอื่นกินดิบเป็นเนาะ มันคนละอันใช่ไหม พวกไส้กรอกฝรั่ง
ก็ทันในโลกมันเลยดูยาก
ป๊าดพี่น้องเพราะว่ามากันกับน้องเล็กมันนี่ว่าน้ำบ่ทันได้ลงหน่อยนึงลงไม่มากแต่ก็อยากมากันว่าเป็นพิกัดน้องบอกไว้ว่าเป็นพิกัดที่ถ้าเกิดว่าแม่เอม่าอยากมาตอนไหนก็คือมาได้ว่าท่านก็เลยแบบว่าก็ลงมาดูแต่ว่าจะไม่ถ่ายบอกว่าตรงไหนนะคะเดี๋ยวคนเขาจะมาเก็บ ปัจจุบันเห็นว่าขนาดน้ำยังไม่ลดน่ะ เป็นฝาเป็นแผ่นอยู่พุ่นแหม แล้วทีนี้ก็เป็นแผ่นอยู่ถ้าแต่ว่าถ้ารอน้ำทะเลลดก็คือไปยืนเก็บได้ตรงนี้เลยจ้ะเนี่ยข้างๆคนนี้สิให้เบิ้งเด้อ โอ้ยคุณน่ะ ห้ามบอกใครนะน้องกล้วยนะว่ามันอยู่แถวนี้นะ หนูห้ามบอกใครเลยอ่ะนะโซนเนี้ยมันอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง แต่ไม่บอกใครเลยสัญญา <laughs> เอาหนูวาดหน่อยแป๊บนึง
นะจ๊ะ
เนี่ยอย่าเอาหน้าคนนะหน้าคนไม่สวย
โอ้ เอาเป็นกระสอบเลยค่ะมาดาม
อันนี้หลุยติงตองนะ เนี่ย
อืม
ถ้าปัวรู้ว่าเอาหลุยมาใส่นี่ปัวว่าตายเลย
อืมปูน้อย
ปูอันนี้หอยอันเนี้ย
เอาไปกินเล่นเหรอ
กินจริงๆนี่แหละ
<laughs> ไม่ปูอ่ะย่างกินเล่นเหรอ
ตำใส่มะขามอ่อน <coughs> ไม่เคยกินหรอกเคยเห็นเขาทำใน YouTube อ่ะ
อยากทำตามว่างั้น
ไม่เคยกินหรอกพวกปูอะไรอย่างเงี้ยมันกินไม่เป็นกินแต่พวกปูม้าอะไร阿拉สก้าอย่างเงี้ย เนาะเขาอาจจะเก็บไว้อยู่เผื่ออนาคตข้างหน้ามีอะไรทำไมเอาเมียใหม่เวลา น่าขยุ่มเล่นน่ะ
ว่าถึงหอยกินไว้แล้วก็ย่าง
เริ่มเห็นทรายเยอะเลยจ้ะพี่น้องน้ำทะเลเริ่มลดไหลแล้ว ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วด้วยจ้ะเอาหอยพอแล้ว อันนี้มาถึงบ้านน้องเล็กก็มาแวะถ่ายไข่ก่อน ไข่มี3ลังจ้ะกำลังฟักไข่อยู่ ลมแห้งแห้งบ้านน้องเล็กก็ได้พี่น้องหนาวแห้งก็ยังว่า โอ้ยหนาว ก่อนจะกลับบ้านก็แวะถ่ายรูป แวะถ่ายวิดีโอบ้านพักร้อนเพื่อนสาวแล้วจ้ะของไอ้น้อยสาวมุกดาหารสวยมาก แต่ว่าแม่มากก็ไม่ได้ถ่ายลงอันนั้นหมดด้วยถ่ายแค่ตรงหน้าต่างแล้วก็อันนี้นอกบ้านจ้ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อเขาจะทำช่องเนาะไม่แน่ไอ้น้อยอาจจะเอาคลิปนี้คลิปบ้านพักตากอากาศของนอร์เวย์ในลงเป็นคลิปแรกอาจจะเป็นแบบ คลิปแรกเซอร์ไพรส์อย่างนี้พี่น้องคลิปแรกเลยยังสิแม่คลิปเปิดตัวยังสิแม่น่ะงามแม่มาจากได้ก็ยังว่าก็เลยถ่ายเอาแต่ข้างในเมื่อกี้น้อยนึงแล้วก็ข้างนอกนี่ก็จะน้อยนึง วันนี้ก็สิพากลับบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยรถ
ภูเขาไม่ชอบภูเขาสวย
กายไปไกลมา สรุปแล้วก็บ้านได้กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องพอดีแม่มาขับรถผ่านแล้วเห็นคลื่นทะเลมันแห้งมันงามซั่นดอกก็เลยแวะมาเล่นทะเลตรงนี้จ้ะเพราะทะเลตรงนี้หน้าร้อนก็สวยอีกแบบนึง แต่ว่ามื้อนี้ลมแห้งจ้ะพี่น้องอาบน้ำบ่ได้ว่าเด็กน้อยมาเล่นเล่นซื่อๆ
เอ็มม่าอยากไปหาสไตล์
ไปสิถ้าไม่หนาวแม่ไม่ไปแม่จะรออยู่นี่ไปวิ่งไป อันนี้ตรงนี้มีคนเล่น windsurf อยู่ประมาณ 3-4 คนจ้ะพี่น้อง วันนี้เอมม่ากับเอลินานนท์สิไปพูนขึ้นก้อนหินคุณพี่น้องก้อนหินก้อนใหญ่ข้างหน้านนเอลินาจะไปนอนกับเอมม่าวันเนี้ย วิ่งวิ่ง อย่าวิ่งใกล้กันมันจะล้มอย่าวิ่งใกล้กันมันจะล้ม ต้องห่างๆ ไกลๆกันอย่าใกล้กันมันจะล้มป้าเข็มบอกอ่ะล้มแล้วเปียกได้กลับเลยนะไม่ได้เล่นนานนะ เปียกหมดแล้วรองเท้าป้าเข็มอ่ะ ยังไม่มา
ไม่ใช่ผมไม่ขึ้นในรถได้
ได้ เออแม่นเลยเนาะเอ็มมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาใครจะเขียนชื่อเอ็มมาโอเอลีนาแล้วให้น้ำทะเลพัดมาเออแม่ก็จะเขียนชื่อแม่ เดี๋ยวเร็วเอลีนาเขียนตรงนี้เร็ว ไม่เอามือเขียนน่ะจะเร็วๆเออ ทันไหมทันไหมเอลีนา เอามาแล้วมาแล้ว ไม่ขึ้นมาไม่ถึงเลยอ่ะเราต้องเขียนใกล้กว่านี้หรือเปล่า เออ ไหนเอ็มมาเอาไม้หมดน้องอ่ะ เร็ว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 ไปแล้ว เขียนชื่อเอเลียนาซิอันนี้เขียนง่ายแล้วเนี่ยจะถ่ายรูปลงเนี่ย ใครจะเขียนสวยกว่ากันเนี่ย ใช้มือรูปมันจะง่ายดี อันนี้ป้าเข็มก็จะเขียนของป้าเข็มนะ เสร็จยัง อ๋อพี่เอมมาเสร็จแล้วเนี่ย ทำไมเขียนช้าจังเธอทำไมเธอเขียนช้าจัง ผมมาว่าหมาย่ามป้าเข็มอยากให้มาคือผมมาเอลิน่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ พากันขึ้นจากทะเลแล้วจ้ะพี่น้องลมแห้งค่ะ ไปเดินก่อนลูก เดสนีนั่นแหละ โอ้ยอีกฟอรีโอเคเดี๋ยวอีกฟอรีเอลินะ Ja, det er sånn innhold. <laughs> Nei, det er ikke farlig, det går fint. Heia. <laughs> Ja, ja. Ja, og bare hilse. Ja, ja. Heia, kan du si, Elina. Så det var på, Elina. <laughs> Å, så søt. Mm. <laughs> โอ้ สดๆมันจะไปกัดกันนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ โอ้ แดดออก แดดออกแล้วจ้ะพี่น้อง ยายา โอ้ยมา เออบ้านโซเฟียลูกบ้านโซเฟีย พระเข็มล็อกรถนี่ โอ้ยแต่สอนคักแม่ปุ่น ถึงมาจากทะเลเมื่อกี้นี่เห็นบ่ มาจากทะเลน่ะ ปลาเป็นปลาเลย ก่อน เจอวิวที่สวยแล้วก็จอดถ่ายเป็นพักๆจ้ะ หิมะไม่เคยละลายตรงเนี้ย หน้าร้อนแล้วก็บ่ละลายจ้ะเพราะว่าข้างบนมันเป็นภูเขาสูงเนาะความหนาวเย็นมันพอข้างบนน่ะก็เลยบ่ละลายเลย ไปต่อจ้ะทีเนี้ยสาวๆรอแล้วไปต่อ
ต่ออะไรจ้ะ
ร้านไอศครีมสิจ้ะ แมนจ้ะ พากันมาเบิงแวะเบิงน้ำทะเลน้ำจืดนะจ้ะพี่น้อง หิมะตรงนี้จะไม่เคยละลายเลยบนยอดเขาพี่น้องเพราะมันหนาวอากาศมันเย็นอันนี้ก็ลมแรงเหมือนกันจ้ะพี่น้องแต่ว่ากะแม่มาเลาะเบิงเนาะ ตรงนี้มันจะวิวสวยๆหน้าหนาวก็สวยอีกแบบหนึ่งมีหิมะนะจ๊ะออกจากนี้แล้วแม่มาจะพาเด็กน้อยไปกินไอศครีมก่อนนะจ๊ะไปกินไอศครีมก่อนกลับบ้าน เออรู้อยู่
เนี่ยเร็วสิ
ยับครับ เอลิน่าเอาถึงหรือเปล่าเนาะในเตี้ยน่ะ
Kan du gi til meg?
หนูก็เอาอันนี้ให้น้องก็ได้มันเหมือนกันอยู่แล้วนะ
Nei.
<laughs> โอเครออันใหม่ก็ได้แต่งั้นนะ
แม่ถ้าแม่ฟิลม์แม่จะตก
ไม่กลัว บ่ย่าน
Du må betale først. Hun har gjort det. Å ja. Nei, æsj. Æsj. เห็นไหมเห็นไหม
เอ็มม่าอันนี้อร่อย หนูลองชิมดู ไปนั่ง
นี่นั่งได้ไหม
กินไอศครีมเสร็จก็กลับบ้านทีเนี้ยกลับบ้านแล้ว แม่มากินแล้วก่อนเด็กน้อยสองคนน่ะบ้านได้แล้วอยู่เดี๋ยวกาเสร็จแล้วเด็กก็มาแล้ว <laughs> มาแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้ว กินไอศครีมแล้วกลับมาถึงบ้าน เอ็มม่าว่าอยากสปาเกตตี้ว่าซั่นถามมาเอลินาหนูอยากหนูชอบไหม ว่ากินได้อยู่ว่าซั่น ต้มสปาเกตตี้เสร็จแล้วก็ใส่เนย ไม่ให้เส้นติดกันให้มันหอมจ้ะ จะตักให้สองสาวก่อนอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ลูกคนไทยกินปลากินสปาเกตตี้ก็ต้องใช้ไม้ตะเกียบนะจ๊ะเอลิน่าก็ใช้ไม้ตะเกียบเอมม่าก็ใช้ไม้ตะเกียบจ้ะกินแล้วแม่เอมม่าจะลงไปข้างล่างนะจ๊ะพี่น้องไปเฮ็ดธุระป้าปังล่าง โอ้ โอ้โอ้ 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 โอ้ไว้ อันนี้ก็ ไม่พอเลยนะมากนะ ฉีดน้ำใส่ก่อนโอ้ย แช่น้ำไว้ก่อนอย่าพี่น้อง เอลินาเอาเอมม่ากิน อาหารแลงสปาเกตตี้เสร็จแล้วแม่มากะลงมาแช่หอย แล้วก็แดดยามมื้อแลง แดดยามมื้อแลงแต่ก็ไม่ช่วยอะไรให้มันอุ่นเพราะว่ามันหนาวหนาวลมจ้ะ เนี่ยเมื่อวานมาเล่นซอมบี้ตรงเนี้ยกับเอมม่ากับ อีเลียนะ <laughs> โอ้ ดอกไม้ได้กินปุ๋ย กำลังเขียวสวยแต่ยังไม่เป็นดอก ล้างหอยเสร็จแล้วแล้วก็มาถากหญ้าด้วยจ้ะมาเสียหญ้าด้วยจ้ะภาษาอีสานนั่น เนี่ยเสียอยู่ไหนนี่แต่ว่าก่อนที่จะถากหญ้าได้เราต้องเอา อันนี้ออกก่อนเนี่ยเอากระถาง หญ้าออกก่อน บ่แม่นกระถางปลูกผักปลูกดอกไม้เอาออกก่อนจ้ะ จิบกาแฟไปด้วยจ้ะโอ้ยแดดดีแดดดียามแมลงแต่ก็หนาวลมจ้ะ นี่แต่ลมช่วงอาทิตย์เนี่ย ลมแรงๆมากระจุยกระจาย ว้ายแสบๆกาแฟ ลมเริ่มไม่ค่อยแรงแล้วจ้ะทางบ้านแม่เอม่าลมที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นที่อยู่ที่ทะเลนะพี่น้องลมมันจะแห้งเป็นเรื่องปกติเนาะ อันนี้แม่เอม่าก็ จะถากๆถางๆจ้ะ ถากหญ้าออกเนี่ยจัดการอันนี้จ้ะเรื่องงานแบบนี้คุณสาไม่ต้องจ้ะคุณสาไม่ต้องเมียจัดการเอง นั่นแหละถากหญ้าไปก็เก็บหญ้าไปอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะหญิงเหล็กหญิงไทยแห่งปีอ่ะลากกระถาง ดอกไม้มาเสร็จจากตัวนี้ก็จะว่าจะปลูกดอกไม้ แล้วก็ปลูกอหย่างก็พี่น้องปลูกผักกับดอกไม้ผสมกันนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นที่หลังบ้านแล้วก็มันรับแสงแดดได้ดีแม่เอม่ามักมองนี่ เขียจ้ะ จัดไปเลยจอบนี่ส่งตรงจากไทยแลนด์จ้ะ ยังไม่เสร็จเลยจ้ะ แต่ว่าก็พอแล้วล่ะ เมื่อยแล้วถากหญ้านะแต่ว่าทางโน้นไม่รู้จะทำต่อหรือเปล่าแต่ว่าถากหญ้านี่ไม่ไหวแล้วจ้ะ ส่วนอันนี้จะ ใส่ดินเยอะๆก็เลยเอาซ่อนสองนะจ๊ะ อันนี้เอาซ้อนสอง แล้วก็จะเหลือสองอันอาจจะต่อตรงนี้หนึ่งสอง เบิ่งสถานการณ์ก่อน ว่าจะเอาให้เสร็จไม่ไหว เมื่อยเฮี้ยงพี่น้อง <laughs> เพราะถากมันไม่ใช่มีแต่หญ้าขึ้นเนาะมันมีดินขึ้นมาน้ำแหม3 ทุ่ม แล้ว3 ทุ่มแล้วก็ เศร้าแล้วจ้ะวันเนี้ย อันนี้มันหนักเดี๋ยวให้คุณสามายกให้จ้ะ นี่ก็ถอนหญ้า ถอนหญ้าตรงนี้ออกจากดอกไม้ด้วย ได้กินปุ๋ยเห็นบ่ได้กินปุ๋ยเขียวเน่าๆเลย ดอกไม้ โอ้ยูทูบเบอร์มาแล้วปิดหน้าเลยเอลินะ ปิดหน้าเลยนะทำเหมือนพี่ออยนะ ออยเอลินาบอกว่าบ่เห็นดอกคือบ้านนี่น้องว่าน้องเอลินา เอลินาทำไมสวยจังโอ้ยขนาดมองด้านข้างยังสวยเลยอ่ะ โอ้โหด้านหลังก็สวย อย่ามาใส่ปลาเข็มไปแปรงฟันนอนไป ไป เอลินามานอนน้ำเด้อพี่น้องเมื่อคืนเอมาไปนอนน้ำวันนี้เอลินามานอนด้วยจ้า
ทีนี้จะได้เวลาเข้านอนกันแล้วนะจ๊ะแม่เอมม่าแล้วก็เอลินา
มากินแน่มาก โอ้ my Buddha
แล้วก็เอมม่าจะนอนห้องรับแขกทั้ง3คนเลยจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอมม่าจนจบแล้วจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
คุณอาตา